ไอ้สิงห์เป็นพรานป่าผู้มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ด้วยฝีมือการล่าสัตว์ที่แม่นยำ และวิชาอาคม ที่ร่ำเรียนมาจากอาจารย์เก่าแก่เขาเป็นคนใจดีรู้คุณคน และไม่เคยฆ่าสัตว์โดยไม่จำเป็นวันหนึ่งหมอยาประจำหมู่บ้านมาขอให้เขาเดินทางเข้าไปในป่าลึกเพื่อตามหาสมุนไพรหายาก ซึ่งสามารถรักษาโรคได้ ไอ้สิงห์รับคำขอโดยไม่ลังเลแม้จะรู้ดีว่าป่าดงดิบแห่งนั้น เต็มไปด้วยอันตราย ไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายแต่ยังมีวิญญาณและอำนาจลี้ลับที่ไม่อาจมองเห็นชาวบ้านบางคนได้ยิน เรื่องเล่าถึงเสือลายพาดกลอนตัวหนึ่งที่ดุร้าย และฆ่าคนมาแล้วหลายศพพรานหลายคนที่เข้าไปล่าสัตว์ก็ไม่เคยกลับออกมาไอ้สิงห์เตรียมตัวอย่างรอบคอบเขานำปืนคู่ใจมีดอาคม และเครื่องรางของขลังติดตัวพร้อมกับร่ายคาถาคุ้มกันก่อนออกเดินทาง คืนก่อนออกเดินทางไอ้สิงห์ฝันประหลาดเขาเห็นตัวเองเดินอยู่ในป่าทึบท่ามกลางหมอกหนาเสียงคำรามกึกก้องอยู่รอบตัว จากนั้นก็มีดวงตาสีแดงฉานสองดวงจ้องมาจากความมืดมันคือเสือร้ายตัวมหึมาก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาขย่ำคำเตือนจากหมอดูในหมู่บ้านยิ่งทำให้ไอ้สิงห์ต้องครุ่นคิด การเดินทางครั้งนี้มีเคราะห์ร้ายรออยู่ระวังเสือสมิงมันไม่ใช่เสือธรรมดา แต่ถึงอย่างนั้นเขายังคงเชื่อมั่นในวิชาและเครื่องรางของตนรุ่งเช้า ไอ้สิงห์ออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกเสียงนกกาผิดปกติ และลมเย็นเยือกที่พัดมากระทบผิวกายราวกับเป็นสัญญาณเตือนถึงบางสิ่งที่กำลังรออยู่ หลังจากเดินป่าเป็นเวลาหลายชั่วโมงไอ้สิงห์พบร่องรอยบางอย่างบนพื้นดิน เป็นรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ผิดปกติใกล้กันนั้นมีซากกวางที่ถูกฉีกกระชากจนเหลือแต่กระดูกไอ้สิงห์รู้ทันทีว่า เขาได้ก้าวเข้ามาในอาณาเขตของสัตว์ร้ายแล้วก่อนที่เขาจะได้ขยับตัวไปไหนเสียงคำรามดังก้องไปทั่วป่าเสือร้ายกระโจนออกมาจากพุ่มไม้ด้วยยอความเร็วเหนือธรรมชาติดวงตาของมันแดงกำขณะที่เขี้ยวคมกริบอ้ากว้างหมายจะขย้ำไอ้สิงห์ทันทีพรานหนุ่มเบี่ยงตัวหลบพลางชักปืนขึ้นมายิงไปที่กลางหน้าผากของมันทว่ากระสุนกลับไม่อาจทะลุผิวหนังของเสือได้ มันเพียงแค่ชะงักเล็กน้อยก่อนจะพุ่งเข้าใส่ไอ้สิงห์อีกครั้ง ไอ้สิงห์ไม่รอช้าเขาถอยหลังไปพลางใช้มือซ้ายแตะเครื่องรางที่ห้อยคอและร่ายคาถาห้ามสัตว์ร้ายทันใดนั้น เองเสือร้ายหยุดชะงักดวงตามันสั่นไหวราวกับลังเลอยู่ชั่วขณะแต่ไม่นานนักมันก็สะบัดหัวคำรามเสียงดังราวกับว่ามีบางสิ่ง ช่วยเสริมพลังให้มันเสือร้ายพุ่งเข้าหาด้วยความเร็วที่เหนือกว่าสัตว์ปกติไอ้สิงห์ต้องใช้ทั้งวิชาและไหวพริบเอาตัวรอดเขาหยิบมีดอาคมขึ้นมาและฟันไปที่ขาของมันเสียงร้องของเสือดังก้องไปทั่วมันเจ็บแต่ไม่ได้ถอยหนีตรงกันข้ามเสือร้ายดูโกรธเกรี้ยวยิ่งขึ้นพายุฝนเริ่มตั้งเค้าฟ้าคำรามกึกก้องอราวกับเป็นสัญญาณเตือนภัย ขณะที่ไอ้สิงห์กำลังจะสิ้นแรงเสือร้ายเตรียมโจมตีเขาครั้งสุดท้ายทันใดนั้นลมพัดแรงจนต้นไม้โค้งเอ็นไปตามแรงอำนาจพื้นดินสั่นสะเทือนและหมอกหนาเริ่มก่อตัวขึ้นกลางป่าเงาร่างสูงใหญ่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้ามันคือเจ้าป่าผู้ปกปักรักษาผืนดินแห่งนี้เสือร้ายหยุดนิ่งราวกับกำลังเกรงกลัวต่ออำนาจที่อยู่เหนือมันดวงตาของเจ้าป่าส่องแสงเจิดจ้าขณะที่เสียงอันส่งพลังกล่าวว่าเจ้าไม่มีสิทธิ์ล่วงล้ำเข้ามาในแดนแห่งนี้ ไอ้สิงห์รีบกล่าวขอขมาต่อเจ้าป่าเขาอธิบายถึงเจตนาของตนว่าเพียงแค่มาเก็บสมุนไพรเพื่อรักษาคนในหมู่บ้านมิได้มีเจตนาร้ายหรือคิดจะลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าป่าพินิจจะพิเคราะห์อยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าเสือตัวนี้ไม่ใช่สัตว์ธรรมดามันคือผู้เฝ้าสมบัติของป่าดงดิบผู้ใดก้าวเข้ามาล้วนต้องสังเวยชีวิตไอ้สิงห์ตกใจแต่ยังคงขอร้องอีกครั้งเจ้าป่าจึงยื่นข้อเสนอให้เขาเดินจากไป โดยต้องไม่หันหลังกลับและห้ามพูดอะไรระหว่างทาง ไอ้สิงห์รับปากทันทีและเริ่มเดินออกจากป่าตามเส้นทางที่เจ้าป่าชี้นำแต่เสือร้ายยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆมันส่งเสียงคำรามไล่หลังมาตลอดทางพรานหนุ่มต้องกัดฟันอดทนไม่หันไปมองและไม่กล่าวอะไรรู้ดีว่า หากผิดคำสัญญาเขาอาจไม่มีชีวิตรอดออกไปได้ในที่สุดเสียงคำรามของเสือค่อยๆห่างออกไปหมอกจางลงแสงแดดเริ่มส่องผ่านต้นไม้ใหญ่เป็นสัญญาณว่าเขาใกล้จะพ้นจากอาณาเขตอาถรรพ์ของป่า ไอ้สิงห์กลับถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัยพร้อมกับสมุนไพรที่หมอยาต้องการชาวบ้านต่างมารุมล้อมเขาเด้าดวมโล่งใจแต่ไอ้สิงห์รู้ดีว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องโชคช่วย เขาได้เรียนรู้ว่าพลังของธรรมชาตินั้นยิ่งใหญ่เกินกว่ามนุษย์จะท้าทายอาคมและอาวุธไม่อาจเอาชนะทุกสิ่งได้หากปราศจากความเคารพต่อสิ่งที่มองไม่เห็นหลังจากวันนั้นเขาสาบานว่าจะไม่ก้าวล่วงเข้าไปในป่าต้องห้ามอีกและจะใช้วิชาอาคมเพื่อปกป้องผู้คนในทางที่ถูกต้องเท่านั้น